หัวหน้าเราขุดพบโครงกระดูกที่ไหนหลุมนู้นครับตรงไหนไม่รู้แต่ผมพูดมากพาผมไปดูไปหมดแล้ว ถามเลยครับ
บรรยากาศน่าเจ็บตัวชิบเป่ง ฉันว่าต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยว่ะไอ้สิบเค เฮ้ย ไม่ใช่ มันบอกว่าอยู่ตรงโน้น ผมไปนอนก่อนนะ ไปนอนครับ
ก็หนูไปบอกให้ชาวบ้านทำโรงสี เขาก็โกรธเอาน่ะสิ
วันแห่นาคจะดีสุด เพราะว่าชาวบ้านเขาไปดูแห่นาคกันหมด หรือว่าเอาตัวมันไปขังไว้ที่เซฟเฮาส์สัก4-5 วันสิวะ พอยายเทียบมันยอมขายที่ให้แล้วให้ปล่อยตัวมันออกมา โอเคตกลงตามนี้นะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย ปอบ อียิปต์มันจะฆ่าฉัน ใช่ มันจะพาหลวงป่าทิพย์ไป แล้วฉันต้องไปช่วยมันจะฆ่าฉันมันไล่ตามมาติดๆหายใจก็ต้องพอกันเลยเนี่ย ไปไหนแล้วเนี่ย
พ่อที่เขาตามกูอยู่นั่นแหละวะตั้งเหนื่อยแล้ววะ
ไม่ได้ฟิวจริงวะ มันไม่ได้ฟิวอะฟิวมันจะขาดพวกนี้เลย ไปคนอย่างวะดูนี่ขาดอะไรบ้างดูนี่ดูนี่
ค่ะขาดคนบนยางก่อน
เอาไปไหนอะ ไม่รู้เลย เอาเฮ้ยเปิดไปหาคนมาทำไมเนี่ยแทงไหนเนี่ยวะก็อีติ้งเหลนไฟเนี่ยแม่งทิ้งกูแม่งบอกมาแม่งวิ่งหนีจับแรกเลยอีตัวเองด้วยอ่ะ
ก็มาจากนี่ว่ะโอ้แต่อีป้าหยิบไม่ตามจะมาหรอ ตามมาดูนะ
คุณไม่เป็นไรก็ดีแล้วปล่อยไปเถอะ
ว่าแต่ป้าหยิบของหนูอ่ะป่านนี้ยังไม่กลับมา
คนรักกันเนี่ยไม่ต้องเขินพ่อผมเป็นคนกรุงเทพก็จริงอ่ะแต่แม่ผมมาเป็นคนที่นี่แล้วท่านก็เคยเจอปัญหาเดียวกับที่ยายเคยเจอ
ถูกหาว่าเป็นปอบเหรอคะ
ใช่ท่านถูกหาว่าเป็นปอบ พอท่านรู้ว่าผมจะมาค้นคว้าหาเรื่องปอบที่นี่นะ ท่านก็เลยเปลี่ยนเสกผมมาด้วย นึกๆแล้วเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณป้าหยิบนะ
จะขอบคุณแรงทำไมคะ
ก็แกทำให้เราสองคนน่ะ มาเจอกันไง